โอ้สุดจริงครับตัว
โอ้
ไอ้ตรงเลยนี่
นี่ไม่ใส่หยันไหล
โอ้ธรรมดาเนาะของแท้นะรับมาจากมือหลวงพ่อได้คันท่านนี่ท่านนี่ท่านนี่เสานี่
ไม่เจะได้ไปลบน้ำเขาเดือนเนี่ย
พูดเลยอ่ะ
ใส่ใส่แล้ว
ดูเลย
ใส่แล้วมันเมียนแท้บ่ครับนั่น
แหม
เมียนแท้บ่ใส่แล้วมัน
รับมารับมาจากมือหลวงพ่อได้นี่
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาให้ฟังได้ให้
ท่านสอกเอาไว้ในสอกท่านเสาด้านเดี๋ยวนี้
เพิ่นเอาฟังขวาฟังซ้ายยื่นให้
เออจริงเลยเนาะ
ที่เล่ใส่มาหลายไปมันแท้กันบ่อน
ตรงเนี่ย บารมีสายเหนียวเมืองสุรินทร์นี่ผู้เจียมนี่นี่
ว่าเรียกว่าจักเดียวมือนี่
ไอ้ว่านี่ผู้เจียมนี่สายตรงนะก่อยสายตรงนะอยู่บอกให้ไอ้ว่า
เอาสามร้อยก็พอละ
โอ้ยร้อยหนึ่งเลยบ่
โอ้สายตรงปลาร้าเท่ตะกูเต็มข้ออยู่
ผู้ใดขายมาหายเจ้าหามาขายเจ้า
ไอ้ ไอ้กูถามเนี่ยสายตรงกูได้ซื้อดีเนี่ยคนนั้นเลยองละร้อยเนี่ยพวกเนี่ยเอาเหมือนเลยครับ ผมไปขายองละเจ็ดร้อยในกลุ่มนะปกติกันถือด้วยกันอย่างเนี้ย
ปั่นสายตรงด้วยเนาะ
ง่าย
เอาจากแกนละสองร้อยค่ะ
สุเทียขายร้อยเดียวดี เห็นใส่ดอกกุมาหลายแพงเลย
ครับว่า